อ้าวไม่ฉันเผลอทำขวานหลุดมือลงไปในบ่อน้ำแล้วและอย่างนี้จะตัดต้นไม้ไปขายเลี้ยงครอบครัวยังไงล่ะเนี่ย
ฮ่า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 นี่ขวานของเจ้าหรือเปล่า
อ้าไม่นั่นมันขวานเงิน
ฮ่าฮ่าและอันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ไม่ใช่นั่นมันขวานทองแพงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นก็คงเป็นขวานเน่าๆเหม็นๆอันนี้สินะ
อ้าใช่นั่นแหละ
อ่าเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ดีนี่นั้นเอาไปหมดเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยครับท่านผีทะเล
อ้าวไม่กูเผลอทำขวานกูหลุดมือลงไปในบ่อน้ำแล้วหวังว่าจะมีเทวดาใจดี นั่นแหละค่ะคุณตำรวจคนที่ฆ่าสามีฉัน
อ่าใช่แน่ๆสถานที่ที่รวยที่สุดตรงนี้ต้องใช่แน่ๆรวยแน่นอนหมายถึงกูน่ะรวยแน่นอนถ้ากูได้ปล้นที่นี่เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องปล้นให้เงียบที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านตื่น อะไรกันประตูความปลอดภัยสูงอย่างนั้นเหรอ แค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลย อ่าฉันมาแล้วรวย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 ฉันต้องรวยที่สุดให้ได้เพราะว่าฉันเป็นโจรที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเฮ้อสวิตช์ไฟอย่างนั้นเหรอมืดจังเลยเปิดไฟดีกว่า อ่าสมบัติทั้งหมดคงจะเก็บไว้ที่ห้องนี้ทั้งหมดเลยสินะ โอ้เจ้าของบ้านหลับสนิทเลยแบบนี้ก็คงจะปล้นได้สบายสบายช่างน่าสนุกจริงๆเอาเป็นว่าเรามาเริ่มปล้นกันเลยดีกว่า โอ้ถ้วยรางวัลระดับโลกอันนี้ต้องขายได้หลายบาทแน่เลย โอ้โทรศัพท์มือถือไหนดูซิว่าข้างในมีข้อมูลอะไรน่าดูบ้าง มันต้องเป็นรูปนี้แน่นอน
บงลัง
เอ้ยชิบหายแล้วกูทำกุญแจร่วง
เสียงกุญแจดัง
ขอให้ก่อนเลยสองเสาไฟ
ถ้าคิดว่าเอาชนะฉันได้ก็มาเลย
แล้วรถแกทำอะไรมาบ้างล่ะ
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
แต่รถกูไม่มีพวงมาลัยนี่หว่าอันนั้นก็เรื่องของมึง
ชาตรีทุกคนจะถูกเกณฑ์ทหารไปเพื่อทำภารกิจอันทรงเกียรติ
เธอจะไปไหนนะจอร์จ
นี่เดือนเมษาแล้วดอร่า จากนี้ไปตัวผู้ทุกตัวจะต้องไปทำภารกิจอันทรงเกียรติ ภารกิจอันทรงเกียรติ